รู้แล้วหมอปลาไปทำอะไร หลังโผล่งานพระราชทานเพลิงผู้ล่วงลับ ศูนย์เด็กเล็กหนองบัวลำภูค่ะ ในช่วงค่ำคืนวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า มีการพระราชทานเพลิงที่จังหวัดหนองบัวลำภู ท่ามกลางความโศกเศร้าของบรรดาญาติๆและคนไทยทั้งประเทศ ขณะเดียวกันหมอปลามือปราบสัมภเวสีก็เดินทางมาถึงสถานที่ดังกล่าว เพื่อแสดงความอาลัยและขอให้เด็กๆเหล่านี้ไปเป็นนางฟ้าและเทวดาอยู่บนสวรรค์ ล่าสุด สิบสาม ตุลาคม หกห้า ชาวบ้านที่อยู่ในพิธีโพสต์เฟซบุ๊กถึงหมอปลาว่า ขอฝากถึงหมอปลา เมื่อคืน สิบเอ็ด ตุลาคม ตอนสี่ทุ่มกว่าๆ เห็นหมอปลาและคณะมาที่เชิงตะกอน ขณะนั้นมีคนมาเขี่ยเถ้ากระดูกในเตาเตาหนึ่งพอดี พอดูดีๆ คนคนนั้นก็คือภรรยาหมอปลา ส่วนหมอปลาเอามือถือถังน้ำไว้อยู่ ทั้งนี้เราก็เชื่อว่าหมอปลาและคณะน่าจะมาด้วยเจตนาร่วมไว้อาลัยแต่ด้วยชื่อของหมอปลามือปราบสัมภเวสี บวกกับการกระทำที่ผ่านมา ทำให้ชาวบ้านพากันงงว่าหมอปลามาทำอะไรที่นี่ ที่นี่มีแต่นางฟ้าเทวดา แล้วมือปราบสัมภเวสีมาทำอะไร หลายคนเริ่มกังวลว่าหมอปลาจะทำอะไรกับลูกเราไหม ส่วนเจ้าหน้าที่รายอื่นๆก็ออกมาสังเกตการณ์ ถ้ามีการกระทำอย่างที่เคยทำ ก็คงได้มีเรื่องราวเกิดขึ้นโชคดีที่หมอปลาและคณะอยู่ไม่นานก็ออกไป ในส่วนของตอนเช้าพวกเราก็มีการทำบุญกระดูก พ่อแม่บางคนก็ไปดูไลฟ์สดว่าหมอปลาทำอะไรเมื่อคืน ซึ่งตนก็แก้ต่างให้แล้วว่าหมอปลามาทำเท่าที่ตาเห็น มาเขี่ยเถ้า แล้วก็ช่วยดับ เหมือนไม่ได้ทำอะไร การที่ตนบอกพ่อแม่เด็กแบบนี้บอกตามตรงว่าไม่ได้ช่วยหมอปลานะ แต่ห่วงความรู้สึกชาวบ้านมากกว่าเพราะบางคนก็ไม่สบายใจไม่เข้าใจ ถ้ามาร่วมไว้อาลัยทำไมไม่มาตอนกลางวัน ตอนดึกๆบางคนเนี่ยก็ไม่มีแล้ว คนก็บางตา ความเห็นคน หมอปลาไม่ควรไปยุ่ง จับหรือเขี่ย เอาน้ำไปราดดับไฟพระราชทาน ถึงแม้ว่าจะเป็นเจตนาที่ดีแต่ก็ควรระวังและรักษาใจ สำหรับคอมเมนต์ดังกล่าวก็มีคนแชร์ไปกว่า สองร้อย ครั้ง และวิจารณ์ที่หมอปลาทำแบบนี้การมาของหมอปลาก็ทำให้คนตกใจจริงๆ ผิดที่ผิดเวลา ทั้งการเขี่ยเถ้ารดน้ำ ทั้งที่ญาติก็ไม่ใช่ รวมไปถึงคอมเมนต์หนึ่งระบุว่า ธรรมเนียมของคนอีสานห้ามยุ่งกับทาสคนที่กำลังจะเผายกเว้นสัปเหร่อ เพราะจะทำให้คนที่จากไปไปแบบไม่สงบ ทั้งนี้เมื่อดูคลิปของหมอปลาก็จะเห็นว่ามีการเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพิธี และมีการชี้แจงว่าวันนี้มาช่วยเหลือคนที่จังหวัดหนองบัวลำภู เมื่อคนเห็นคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีชาวโซเชียลหลายคนเข้ามาบอกว่าแท้จริงแล้วหมอปลาเอาเงินเข้าไปมอบให้กับผู้เสียหายจำนวน ห้าแสน บาท ไปแบบเงียบๆและไม่ได้เป็นข่าวค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ด้วยนะคะ